พ่ออยู่นี่บ่พ่อ
อยู่นี่แล้ว
พักอยู่นี่แล้วเตี่ย พักอยู่นี่พักอยู่ในวัดนี่บ่ครับ
อยู่นี่หลายปีแล้ว
อยู่นี่หลายปีแล้ว
20-30 ปีแล้วนี่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่บ่
เลี้ยงเบิ่งซื่อๆ
เลี้ยงเบิ่งซื่อๆ พอได้เอาข้าวเศษเหลือเนาะ ข้าวเศษเหลือให้ไก่ให้หยังกินไป
แต่หลวงพ่อสิให้แล้ว
ครับ เอาพ่อ นอนอยู่นี่พักอยู่นี่บ่ได้ฝันดีบ่
โอ้ แต่กี้ฝันดีบอกคนถืกดีเดี๋ยวนี้เขาบ่บอก
เมื่อกี้ผมบอกถืกดีบ่
ถืกดีโพด ฮอดเห็นป้ายแดงจังครึ่งมาใส่พุ่นละ
เห็นก็เห็นป้ายแดงครึ่ง เพิ่นมาบอกอ่ะ
มาบอกว่าป้ายแดงอยู่นี่แล้วมา64ตื่นขึ้นเฝ้าไปบอกเพิ่นน้ำกุด
ครับ
ขับมาเขาก็ถือจ้อย บ่ได้บ่เสียกับบ่ได้
ครับ เป็นความฝันหรือว่าเป็นไอ้เพิ่นมาบอกเลย
เป็นตัวเลขลอยมานี่
เป็นตัวเลขลอยมาเลย
อยู่เดินแดงจึงคือ
ว้าว ตัวเลขลอยมาเดี๋ยวนี้ครึ่งได้บ่พ่อ
เรื่องมือเขาก็มือวันเพ็งเอาก็เย็นหงายเฮา
เอามือ
มือวันเพ็ง
มือวันเพ็ญ15 ค่ำสิบ่
ที่มาค่ำวันเพ็ง เดี๋ยวเบิ่งโลดเลขมันสิมี
ครับ
สุดออก20มันถึก3 งวดติดกันเลยนั่นแต่ว่าบ่ซื้อหลายซื้อเดือนละ9 บาท20 บาท
เนาะสั้นๆแล้วผู้เฒ่าก็เล่นซ้ำนั่นล่ะเนาะ
นั่นละพอได้ค่ายาดูด
<laughs> ราคายาดูดไปซั่น
งวด3ฝันว่าไปซื้อเขาบอกขาย
งวด3
งวดที่3ไปซื้อเขาเงิน20 บาทนั่นละไปซื้อข่อยเศร้าขายแล้วตัวมันว่า
เป็นยังล่ะ
บัดตอนเช้าลุกขึ้นไปซื้อมันเช้าขายอีหลีโอ้แน่นอนเลย
โอ้ความฝันน่ะ
งวดงวด3บ่ได้ ได้2 งวด
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ไอ้2 งวดเตี้ย
2 งวด
ครับ
ดีบอกดีดีบอกคนถูกอย่างดี
อีพ่อนะบอกเพิ่นนะ
เดี๋ยวนี้เขาบ่มาไก่
อืม
ที่บอกถึง แต่เย็นกูมือก็พี
ครับ
อยู่ในป่า อะไรนี้ก็บ้านเขาก็คือบ้านเฮานี่ล่ะนี่ มีรถมีล่าคือกัน รถตุกตุกรถยี่ตรงยี่แตนเขามีคือกัน
โอ้พ่อเห็นบ่
คนรวยคนทุกข์ฝังเฮี้ยนติดทางเขาเฮี้ยนคุ้ยหยุดหยุดตัวขอไก่ เลยลุกขึ้นนั่งมัน มิดซีรี
อันนี้ อันนี้บ่แม่นความฝันบ่พ่อ เป็นความฝันบ่ เป็นว่าไอ้
เป็นความฝันอยู่ แต่ว่าคือบ่ฝัน
เป็นคนอยู่คนละเมืองกัน
เออ
เป็นบ้านเป็นเมืองเพิ่นอยู่บ่พ่อ ที่พ่อเห็นคนฝันน่ะ
เป็นบ้านเป็นเมืองเขา
เป็นบ้านคน เป็นมีรถมีลา
เออ มีลา คนทุกข์คนยากคนจนนะ ตายมานั่นละ
คือกันเบิด
คือกันหมด
โอ้ คือเป็นภพของเพิ่นเนาะ
เออ ภพของเพิ่น
ก็อยู่คนละภพกัน
คือกันกับเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
เขาก็หาอยู่หากินคือกัน พวกนักเลงขี้โก๊ะคือกัน มาแต่กรุงเทพฯ แล่นขึ้นไปส่องเฮา ตั้งแต่มาไล่หนีมันก็บ่หนี คนหยังมาดื้อมามึนแต่ <laughs> มันว่า
โอ้
โอ้ย หนีกูก็สิหนีดอก เป็ดไก่กูห่านกูก็มีเนาะ ไข่น้ำปลามัน มันบ่แล้วกูสิหนีดอกกันดอก
ที่เพิ่นอยู่นี่บ่ ที่เพิ่นอยู่นี่อะเนาะ
อยู่นี่
ครับ
เดี๋ยวไปยกศาลให้เด้อ ให้หันหน้าเข้าโคก หันหน้าไปทางพุ้น ยามเลี้ยงยามเจียคันเลี้ยงดีนี่ โอ้ย ฝนอย่างดีเต็ม
เด้อ
คันเลี้ยงบ่ดี บ่ได้ดอกฝนฟ้าฝน
เอา ในงวดสิมานี่พ่อ ฝันบ่ มักตัวใดบ่
โอ้ย บ่มีตัวมักมาเลย
มักบ่ มักตัวใด
คนบ่เคยเล่นเนาะ
ฮะ เมื่อกี้ก็บอกว่า บอกผมตัวใดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ก็ 401
40 40 นะ เมื่อกี้ไอ้
แจ้ง ตอนที่แจ้งเนอะ ฝันเห็นแต่เลข 6 ตัวเดียว มันเป็นเลขดำๆ ว่ะ
ฝันเห็นเลข 6 ตัวเดียว ก็เอา 6 มาใส่ที่สนะ
เอา 6 ใส่บ่ มันมาดำ ตัวแดงพอจับงัดเนี่ย
เตี้ย
นี่มันตัวดำอ่ะ
ตัวดำ ถ้าตัวแดงพอเอาใส่แน่เตี้ย
เออ ตัวแดงพอใส่
ท่านก็ได้แต่ 40 เนาะสนะ
เด็กแต่ 40
เป็นความฝันเนาะครับเนาะ ความฝัน ว่ามันตัวเลขลอยมา อัน 40 นี่ลอยมาบ่นี่
อันนี้บ่ลอย ฝันว่ารัฐบาลก็สิมาเฮ็ดเฮือนให้บักหนึ่ง มักตายไปน่ะ ฝันเห็นมัน
ครับ
แต่ว่าเมียมันบ่ทันตาย แต่ว่าว่านอกหั้นตายไปหมดแล้ว เมียมันก็ตายแล้ว มื้อฝันเห็น
ครับ
รัฐบาลนี่มาเฮ็ดเฮือนให้มันนะ เฮ็ดก็บ่ใหญ่เท่าห้องน้ำนี่ สี่มุมสี่แจมันก็ตี 40 โลดแล้ว
<laughs>
เออ ตีสี่ ก็หลวงพ่อแกก็ 40 ดู
40 มัน 40 44 บ่
เออ จักแล้ว
อ๋อ สี่มุมสี่แจ
สี่มุมสี่แจเนาะ
ครับ สี่มุมสี่แจก็ได้
ตายไปแล้ว มันก็สิศูนย์ มันก็สิ
40 44 แล้วพ่อ
เออ
แต่ว่าเห็นอีกตัวหนึ่งเป็นเลข 6 แต่ว่าเป็นสีดำ
มันดำเลข 6 ตัวเดียวหนึ่งที่จับมาใส่เขาก็บ่คือ มันเลขดำ
ครับ พ่อก็อยู่วัดเนี่ยเนาะผมถากอยู่วัดเนี่ยเนาะ
อยู่นี่ละ
ครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่นะครับ
เขามาให้หมานี่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมานี่หมดปีละหมื่นนี่
<laughs>
เลี้ยงไก่นี่
ครับ
ไอ้ที่กี้มัน100 200เต็มบ้านนี่ที่ยังหมากินแน่จากมันจับเอาไปแน่แน่
เอา เอาเอาสั้นเอาไปเนาะ640 640 40เดี๋ยวที่พ่อเห็นนะที่พ่อได้เนาะ
เออ
40 44 640เอานะครับหลวงพ่อเราก็บอกได้เมื่อกี้640ระวังสันเด้
640
<laughs> หลวงพ่อเราว่าเอาไปโลดตัวเดียวนะว่า640หลวงพ่อเราว่าเมื่อกี้เนี่ย
มอมเย็นกับมาถามเลยตัวใหญ่มอมเย็นได้40ตัวเดียวกันคือกันน่ะซื้
มอมเย็นนะ
เออ
มอมเย็นก็ได้40
เออมันซื้อละ40
อ๋อ
มันลงตัวเชือกให้บอกอยู่
<laughs> หลวงพ่อเราไปบอกกันละมั้ง
ตัวเขาบ่ถือ
640 40เนาะมั่นใจ40หลายกว่างั้นบ่พ่อ
มันก็ว่าซั่นเดียว
40 04
รัฐบาลเขาสิให้ <laughs> มันสิออกอยู่แล้ววะ
เราจะออกอยู่อะเนาะ
เออ เขาบ่มาไกล ที่บอกถึงแต่เย็นกูมือกับพี่
ครับ
อยู่ในป่าอะไรนี้ก็บ้านเขาก็คือบ้านเฮานี่ล่ะนี่ มีรถมีล่าคือกันรถตุกๆรถอีตรงอีแตนเขามีคือกัน
โอ้พ่อเห็นบ่
เออคนรวยคนทุกข์ฝังเฮี้ยนติดทางเขาเฮี้ยนคุ้ยหยุดหยุดอยู่ตัวขอไก่ เลยลุกขึ้นนั่งมัน
<laughs>
มีซีรี
อันนี้ อันนี้บ่แม่นความฝันบ่พ่อเป็นความฝันบ่เป็นว่าไอ้
เป็นความฝันอยู่แต่ว่าคือบ่ฝัน
เป็นคนอยู่คนละเมืองกัน
เออ
เป็นบ้านเป็นเมืองเพิ่นอยู่บ่พ่อที่พ่อเห็นคนฝันน่ะ
แม่เป็นบ้านเป็นเมืองเขา
เป็นบ้านคนเป็นมีรถมีลา
เออมีลาคนทุกข์คนยากคนจนนะตายมานั่นละ
คือกันเบิด
คือกันหมด
โอ้คือเป็นภพของเพิ่นเนาะ
เออพวกของเพิ่น
ก็อยู่คนละภพกัน
คือกันก็เฮานี่ล่ะ
อ๋อครับ
เขาก็หาอยู่หากินคือกันพวกนักเลงขี่โกะคือกันมาแต่กรุงเทพแล่นขึ้นไปซองเฮา ตั้งแต่มาไล่หนี้มันก็บ่หนี้คนหยังมาดื้อมามึนแต่ <laughs> มันว่า
โอ้
โอ้ยหนี้กูก็สิหนีดอกเป็ดไก่กูห่านกูก็มีเนาะไข่น้ำปลามันน่ะมันบ่แล้วกูสิหนีดอกกันดอก
ที่เพิ่นอยู่นี่บ่ ที่เพิ่นอยู่นี่อะเนาะ
อยู่นี่
ครับ
เดี๋ยวไปยกศาลให้เดี๋ยวให้หันหน้าเข้าโคกหันหน้าไปทางพู้น ยามเลี้ยงยามเจียกันเลี้ยงดีนี่โอ้ยฝนอย่างดีเต็ม
เด้อ
คันเลี้ยงบ่ดีบ่ได้ดอกฝนฟ้าฝน
เอาในงวดสิมานี่พ่อ ฝันบ่ มักตัวใดบ่
โอ้ย บ่มีตัวมักมาเลย
มักบ่ มักตัวใด
คนบ่เคยเล่นเนาะ
ฮะ เมื่อกี้คือบอกว่า บอกผมตัวใดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ก็ 401
40 40 นะ เมื่อกี้ไอ้
แจ้ง ตอนที่แจ้งเนอะ ฝันเห็นแต่เลข 6 ตัวเดียว มันเป็นเลขดำๆ ว่ะ
ฝันเห็นเลข 6 ตัวเดียว ก็เอา 6 มาใส่ที่สนะ
เอา 6 ใส่บ่ มันมาดำ ตัวแดงพอจับงัดเนี่ย
เตี้ย
นี่มันตัวดำอ่ะ
ตัวดำ ถ้าตัวแดงพอเอาใส่แน่เตี้ย
เออ ตัวแดงพอใส่
ท่านก็ได้แต่ 40 เนาะสนะ
ได้แต่ 40
เป็นความฝันเนาะครับเนาะ ความฝัน ว่ามันตัวเลขลอยมา อัน 40 นี่ลอยมาบ่นี่
อันนี้บ่ลอย ฝันว่ารัฐบาลก็สิมาเฮ็ดเฮือนให้บักหนึ่ง บักตายไปน่ะ ฝันเห็นมัน
ครับ
แต่ว่าเมียมันบ่ทันตาย แต่ว่าว่านอกหั้นตายไปหมดแล้ว เมียมันก็ตายแล้ว มื้อฝันเห็น
ครับ
รัฐบาลนี่มาเฮ็ดเฮือนให้มันนั่น เฮ็ดก็ใหญ่เท่าห้องน้ำนี่ สี่มุมสี่แจมันก็ตี 40 โลดแล้ว
<laughs>
เออ ตีสี่ พอแกก็ 40 ดู
40 มัน 40 44 บ่
เออ จักแล้ว
อ๋อ สี่มุมสี่แจ
สี่มุมสี่แจเนาะ
ครับ สี่มุมสี่แจก็จะ
ตายไปแล้ว มันก็สิ
40 44 แล้วพ่อ
เออ
แต่ว่าเห็นอีกตัวหนึ่งเป็นเลข 6 แต่ว่าเป็นสีดำ
มันดำเลข 6 ตัวเดียวหนึ่งที่จับมาใส่เขาก็บ่คือ มันเลขดำ
ครับ พ่อก็อยู่วัดเนี่ยเนาะ ถากอยู่วัดเนี่ยเนาะ
เออ อยู่นี่ละ
ครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่นะครับ
เขามาให้หมานี่ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมานี่หมดปีละหมื่นนี่
<laughs>
เลี้ยงไก่นี่
ครับ
ไอ้ที่กี้มัน 100 200 แล้วเต็มบ้านนี่ติ ยังหมากินแน่ จักมันจับเอาไป
เอา เอา แน่ ซั่น แน่ เอาไปเนาะ 640
<laughs>
640 40 เดี๋ยวที่พ่อเห็นนะ ที่พ่อได้เนาะ
เออ
40 44 640 เอานะครับ